ก็เพิ่งช็อปที่โฮมดีพอตเสร็จแล้วไปที่ทาร์เก็ตเพื่อหาของกิน
ดูซิว่ามีตัวเลือกเยอะแค่ไหน จะเป็นห้องลับได้ยังไงถ้าขาดขนม
เดี๋ยวฉันจะเอาไปหมดไม่ดีนะ
ใช่ใช่หยุดเถอะค่ะ ขอบคุณ
ขอโทษครับขอบคุณ
นอกจากเรื่องโดนด่าจากลูกค้าทาร์เก็ตแล้ว การซื้อขายดำเนินไปได้อย่างราบรื่นจนกระทั่งแทนเนอร์กับแจ็คได้รู้ว่าไปซื้อห้างเดียวกันกับแชลิสและพ่อ
พ่ออย่าอย่าพ่อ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 
พวกเขาจะไม่ได้กินขนมแน่เพราะฉันรู้ว่าพวกเขาต้องมาซื้อแน่
พ่อ พ่อพ่อ
ปัญหาใหญ่มาแล้ว
เลย
จอแดนกับชาลิสอยู่ที่นั่น และถ้าเขาเห็นเราจะรู้ว่าต้องหาสีอะไร
เราจะต้องแอบย่องออก
เอามาฝรั่งหน่อยไหม
ไม่ไม่ใช่ใช่พ่อต้องใช้มันไม่เชื่อถามลมหายใจพ่อเลย
ขณะที่แทนเนอร์กับแซกอยู่ที่ทาร์เก็ตผมได้ชุดว่ายน้ำมาใส่แล้ว เอาล่ะมาดูกันว่าห้องลับใต้น้ำผมจะมีหน้าตาเป็นไง
โอ้เจ๋งชะมัดญาติ เอาอะไรมาวางก็ได้นี่
ที่เหลือก็แค่ออกแบบด้านในห้อง
โชคดีที่หนุ่มๆกลับมาพอดีเลย แต่เราต้องรีบเพราะแสลิสกับคุณพ่อจะมาถึงภายใน ยี่สิบ นาทีแล้ว
เอาล่ะ ผมได้ของสีผมมาเยอะ ต้องรีบไปตกแต่งห้องซะแล้ว